GarminEdge820 นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือ ปุ่มกดกดไม่ได้นะครับ แล้วก็ทัชสกรีนไม่ไปนะครับ ค้างที่หน้าตรงนี้นะครับ ไม่ไปไหนเลยนะครับ ไม่สามารถกดได้นะครับนี่นะฮะไม่สามารถกดได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ทัชไม่ได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็ทัชไม่ได้นะครับ ก็ส่งผลให้ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับ ก็ เดี๋ยวยังไงทางร้าน RockleeBike ดำเนินการตรวจเช็คนะครับ ว่าเป็นที่ชิประบบไฟหรือว่าเป็นที่ชุดหน้าจอนะครับ ที่ส่งผล ให้เกิด อาการนี้ขึ้นนะครับ ก็ ทัชไม่ได้นี่ ก็น่าจะเป็นที่ชิประบบไฟนะครับ แล้วก็ สาเหตุเพราะน้ำเข้านะครับ ดูจากคราบที่ แผ่นฟิล์มกันรอยนะครับ มีคราบน้ำนะครับ น่าจะไปปั่นตากฝนมานะครับ ก็เดี๋ยวยังไงตรวจเช็คและรายงานให้ลูกค้าทราบครับ ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการครับ